คำเตือน ก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ เสน่ห์ มาแล้ว เข้าป่ามาเนี่ย มาเอาสมุนไพร เอาไว้ไปให้ยายบัวพันธุ์ ยายบัวหลวง ไว้รักษาสิวรักษาฝ้า ให้หน้าเต่งตึงพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ผู้หญิง ไผมักสวยมักงาม อยากให้หน้าเต่งตึง อยากให้หน้านิ่มนวล อยากให้หน้าออกสิวฝ้า บ่ให้ฝ้ามีในหน้า รักษาฝ้าได้ดีพี่น้อง มาเฮ็ดแนวใดพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ว่าสมุนไพรตัวนี้แม่นหยัง คือสิรักษาฝ้าได้ดี หน้าจั่งสิเต่งตึงนิ่มนวล มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสมุนไพรตัวนี้มันแม่นหยัง นี่คือต้นมะพร้าวป่า หรือตาลเดี่ยว รักษาสิวรักษาฝ้า บางคนเอิ้นว่านสากเหล็ก บางคนเอิ้นว่านสากเหล็ก เฉพาะบ้านผมเอิ้นตาลเดี่ยว หรือต้นมะพร้าวโคกก็ได้พี่น้อง เพิ่นเอิ้นหลายซื่อ แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นพี่น้อง นี่ก็ได้ เดี๋ยวผมสิขุดเอาส่วนใดของเพิ่นมาให้รักษาสิวรักษาฝ้าตาเสน่ห์ เอาส่วนหัวของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแล้วก็ขุดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาขุดนำกันพี่น้อง มา ว่าแล้วก็ขุดเลยพี่น้อง หัวเพิ่นอยู่บ่เลิกปานใดดอกพี่น้องเอ้ย หน้านี้สิขุดง่ายพี่น้อง หน้านี้ ขาด <laughs> นี่ๆ พี่น้อง นี่ๆ ได้แล้วพี่น้อง หนึ่ง หน้านี้ขุดง่ายพี่น้อง หน้านี้ แต่อย่าขุดหน้าแล้งนะพี่น้องเอ้ย ขุดหน้าแล้งเหงาเมื่อย นี่ สอง พี่น้อง ขาดตัวนี้ ขาดพี่น้อง ขาดตัวนี้ บ่ ขาดกระยะ เอาตัวใหม่พี่น้อง นี่ตัวนี้พี่น้อง ขาดตัวนี้ก็ได้ บ่เป็นหยัง เอาตัวใหม่ ครับผม หลังจากได้แล้วพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นว่านสากเหล็ก บางจังหวัดเอิ้นว่านสากเหล็ก บางจังหวัดเอิ้นตาลเดี่ยว บางจังหวัดเอิ้นมะพร้าวโคก เฉพาะบ้านผมเอิ้นสองซื่อ มะพร้าวโคกกับตาลเดี่ยว เอามาเฮ็ดหยังตาเสน่ห์ เอามารักษาสิวรักษาฝ้า ให้หน้าเต่งตึง ให้หน้านิ่มนวล สังเกตเบิ่งฮากมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละฮากของเพิ่น นี่แหละฮากเพิ่น ใบเพิ่นก็คล้ายๆเดียวกับ ใบมะพร้าว คล้ายๆกับใบตาลพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหนึงสิมีบ่หลายใบพี่น้อง3ใบ4ใบ2 3ใบต้นหนึง ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิ แก้ได้ที่เพิ่นก็สิตายพี่น้อง อีกจักหน่อยก็สิหายากพี่น้องเพราะอย่างใบเพิ่นตายแล้วก็ มันสิหาบ่ได้มันสิหาบ่เห็น แล้วมันสิออกอีกเทื่อนึงก็เดือน5เดือน6ปีหน้าพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เพิ่นกำลัง แก้ได้ที่ ถ้าสิหาก็หาช่วงนี้พี่น้องถ้าสิหาก็ได้ถ้าซ่ากว่านี้มันตายแล้วก็หาบ่อยากได้ เอาส่วนนี้แหละพี่น้องเด้อล้างดีๆ ให้ท่านเอาไปฝนกับหินหลับ ใส่น้ำหมักนาวพี่น้อง รู้จักหมักนาวเฮาอยู่ดอกเนาะหมักนาวเฮานี่แหละไปฝนใส่ เอาหากเลยนะฝนพี่น้องฝนให้น้ำหมักนาว ฝนสิหินหลับเลยพี่น้องเด้อ พอฝนได้หลายๆแล้วก็เอามาทาหน้าตามหน้าตามตา หน้าท่านสิเต่งตึง หน้าท่านสินิ่มสินวล อ่อนกว่าเยาว์พี่น้องว่าง่ายๆรถ หน้าท่านสิพุดผ่องยองใยหน้าท่านสิสดใส นี่จะเอาเมื่อให้ยายบัวหลวงมาแล้วทาหน้า ให้หน้าเต่งตึง <laughs> นิ่มนวลให้เรานุ่มขึ้นไปว่าง่ายๆบ่ทันได้อยากให้เราเฒ่า อยากให้เรานุ่มซะก่อน ก็เลยสิให้เมีย เอาไปทาหน้า เดี๋ยวตอนทาเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ให้น้องมาอีกทีนึงเด้อ ให้เพิ่นหน้านิ่มนวลที่หน้าเต่งตึงเป็นสาวว่าง่ายๆโลด ฝนจะลำบักนาวแล้วก็ทา เด้อพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งให้ดีพี่น้องเอ้ย ตอนทามันสิมีอาการคันยิบๆยับๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ยตอนทา เอาหูจักแล้วก็หาอยู่เอ้ยหาไส้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหูจักแล้วก็ได้บ่แม่นหากินกินบ่ได้ ให้ท่านหาไส้ลองเบิ่งพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ขอจบด้วยครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย ว่านสากเหล็ก เอามาทาหน้าผู้สาว ให้หน้านิ่มให้หน้านวลให้หน้าเต่งตึง ให้หน้าอ่อนเยาว์ กว่าวัย วิธีใส่ในใด ให้ท่านใส่เอาไปฝนใส่หินลับไปฝนใส่น้ำหมักนาวนะพี่น้องเด้อ แต่ท่านเอามาทาหน้าท่านรักษาสิวรักษาฝ้าพี่น้องหน้าท่านหน้าเป็นฝ้าดำๆ แล้วมันก็ค่อยๆหลุดออกมา หน้ามันค่อยๆเนียนขึ้นเนียนขึ้นขาวขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาหูจักแล้วก็หาเห็ดลองเบิ่งพี่น้องนี่คือต้นตาลเดียวหรือว่านสากเหล็กพี่น้อง บ้านผมเอิ้นต้นตาลเดียวหรือมะพร้าวโคก เอามารักษาสิวรักษาฝ้าให้หน้าอ่อนเยาว์ให้หน้าสดใส เอาหูจักแล้วก็หาเห็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งดีๆพี่น้อง นี่คือใบของเพิ่นพี่น้อง สังเกตดูใบ ใบเพิ่นเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย